มาแล้วต้องมาแล้ว ต้องมาแล้ว อึ๊บต้องงั้น ต้องแบบนี้
คำเตือน การพนันเป็นสิ่งไม่ดี ขอให้รับชมเพื่อความบันเทิง เด็กน้อยอายุไม่ถึง 18 ปีควรได้รับการแนะนำ เตือนแล้วนะ เตือนแล้วจริงๆ
สวัสดีขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง นักปั่นTUBER <laughs> นักปั่นTUBER ทุกท่านรู้จักปะก็วันนี้อยู่กับหน้าเว็บ Joker Bet 007รู้จักปะ Joker Bet 007นะ เว็บเนี้ยเขาถอนไวโอนไว แตกเยอะเขาก็แจกได้จ่ายได้นะจ๊ะยาฮู ก็เป็นงบโดนมาที่ 3,500 บูทเราจะเล่นเกมในค่ายโจ๊กเกอร์กันนะก่อนจะไปเล่นเกมกันอย่าลืมกด Subscribe กดถูกใจ แล้วก็กดดูที่ใต้คอมเมนต์นะจ๊ะว่ามีอะไรทิ้งไว้เพราะว่ามีกิจกรรมแจกกันตลอด ตลอดกระดกลิ้นทำไมครับเนี่ยอ้าว อาบูอาบูอาบูเคน อะไรครับเนี่ยไปหนักแล้ว ก็วันนี้เลือกเกมมาแล้วแหละว่าจะเล่นเกมนี่เจนนุ่นโบ วายแฟรี่ สามสาวเจนนุ่นโบนี่ผมตั้งชื่อให้เองเลยอันนี้เพราะว่าเขามีสามสาวไงผมก็เลยเรียกว่าเจนนุ่นโบเจนก็มากับนุ่นแล้วก็มากับโบแน่ๆไปร้องเพลงซะแล้วอ่ะ นี่ เกมอย่างเท่อะครับน้องๆหนูๆของจริงไม่พูดเยอะหรอกครับ ก็ต้องงั้นอยู่แล้วครับเพราะมันของจริงอ่ะ ใช่ปะล่ะ ตึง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  ก็ไปดูกัน อย่าลืมนะจ๊ะโจ๊กเกอร์เบ็ด007ฝากถอนโอนไว ฝากกันด้วยจ้า มีงบมา 3,500 เหรอ งั้นเราจะจัดแค่2ไม้เท่านั้นมาได้ 1,700 ไป บึบ มาดูกัน เดินสายริมสายโลภอยู่แล้วเราอะ ของจริงอะครับต้องเดินสายโลภอยู่แล้วนี่อ่ะฟรีทับไปอ้าฮ่า บึบโอ้โห นึกว่ามันจะมารวยซะแล้ว ต้องเป็นหน้าผู้หญิงทุกแถวนะครับถึงเราจะรวย นี่อย่างเงี้ยไม่ได้โอ้โหค่าแถวเดียวนี่ โอ้แล้วค่าแถวสามมารวยดอกเนี้ยโอ้ยไม่รู้เรื่อง โอ้โห หมด free spin แล้วนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาว่ะ ดอกนี้มีสิทธิ์แพงปะ บึบ แต่ตัวหน้าไม่ค่อยแพงโอ้540กะแล้ว ตัวหน้าไม่แพงนะตัวหน้าแพงนะเมื่อกี้รวยอยากจะร้องไห้ โอ้โห ซื้อ 1,700 ได้700ว่าอักไปอ่ะซื้อพังเก็กได้เก็กร้อย ว่าต้องทำยังไง บอกอ้วสิ แต่ลองปั่นเองก่อนสิ อึบอึบ อึบอึบอึบ ปังเองก็ไม่เข้าเพราะกันนังอ่ะ ซื้อไปอีกทีหนึ่ง ที่พังเกกไป โมโหแล้ว อ้วโมโหแล้วหรือจะเอายังไงกับอ้วอ่ะฮะ ไม่ห้าหมุน ดอกนี้แหละพี่จะรวย อ้วจะเป็นมหาเศรษฐี โอ้โห ใครอยากเป็นเศรษฐีชังละสี่ชังละสี่ โอ้โหโอ้โหดูดิ อยากจะบ้า โอ้ย โอ้ย อยากจะบ้าตายว่ะ โอ้ซื้อ 1,700 ได้500ซื้อเท่าไหร่อีกแล้วเนี่ย โอ้800ไงวะ800 800ไปยัดกันให้หมด ให้รู้กันไปข้างให้รู้ดำรู้แรงไปหน้าเหนื่อยแค่ไหนเนี่ย โอ้ เหลือเชื่อเลยว่า ไป หัวร้อนแล้ว ไม่มาหรอกดูก็รู้ โอ้ อ่ะอันนี้ต้องมาแล้ว โอ้ย โอ้ยหัวร้อนเว้ย อะไรวะเนี่ย เออมาแล้วต้องมาแล้ว ต้องมาแล้ว อึ๊บต้องงั้น ต้องแบบนี้ นี่ ปึ๊บโอ้โห 1,500ซื้อถูกตอนซื้อแพงไม่เข้า มาอีกปะ ดูดิลงมันดิตอนซื้อแพงมันไม่เข้าอย่างนี้ครับน้องๆหนู โอ้โหแล้วขาดแถวสองทำไมทำเพื่อ ทำเพื่อ ทำเพื่อราว โอ้ อีกสักที ของจริงไม่ติงนางไปดิ อีกสักดอกไป บึบ จะกิจะเอาคืนได้ เจนนุ่นโบเหรอสามสาวเหรอเจอกัน เพราะว่าของเก่งน้องๆนักปังTUBER นักปังTUBER นักโอ้ มาแล้วหน่อย โอ้เป็นนักปั่งแท้ กกจุกไปเลย อึ๊บ อึ๊บไหมอึ๊บอึ๊บไหมอึ๊บอะไรวะเนี่ย โอ้โห ดูมันที ขาดแถวสอง โอ้ยแล้วก็ไม่แถมไม่อะไรเลยแหละไม่มีอะไรให้เลยแหละโอ้ แถวสองไปไหนครับเนี่ย ก็ตามนั้นก็โดงไปแล้วไว้เจอกับนักปั่งTUBERใหม่ได้ในคลิปหน้านะจ๊ะวันนี้ก็โดนแล้ว สวัสดีจ้า